มาจ้า มาพ้อกับบุ๋มอีกแล้วจ้า มื้อนี้บุ๋มจะเอาวิธีทำเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบดาหลามาให้เบิ่งเด้อจ้า ขั้นตอนแรกให้เราตัดริบบิ้นยาว สามสิบแปด เซนติเมตร พับลงมา สิบ เซนเพื่อเฮ็ดฐาน เส้นสั้นจะอยู่ด้านบนเด้อจ้า ใส่ริบบิ้นเส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามคล้องเส้นที่สองแบบนี้จ้า ส่วนเส้นที่สี่ให้สอดเข้าตรงกลางของเส้นที่หนึ่งเด้อจ้า จากนั้นก็รวบปลายริบบิ้นเส้นที่สามเข้าตรงกลางดึงให้กระชับ หาเหรียญมาใส่จ้า พลิกริบบิ้นเส้นสั้นลงจ้าเพื่อล็อกเหรียญแบบนี้เลย เส้นที่สี่เราก็สิสอดเข้ารูตามเดิมจ้า จากนั้นบีบให้แน่นจ้า พลิกกลับ เก็บปลายริบบิ้นเส้นสั้นทั้งเบิดเลยจ้า ริบบิ้นที่บุ๋มใส่ก็คือริบบิ้นตาระฆังเบอร์สองสีเหลืองเด้อจ้ามื้อนี้ จากนั้นพลิกกลับเพื่อเฮ็ดดอกจ้า พลิกริบบิ้นลงด้านล่าง หันปลายริบบิ้นขึ้นด้านบนแบบนี้จ้า จากนั้นก็ทำการสอดใต้ฐานเลยจ้า การเฮ็ดแบบนี้ก็คือการเฮ็ดให้ตัวกีบเพิ่นมีความชูความสวยเนาะจ้า กีบที่ได้ก็สิเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้จ้า พลิกริบบิ้นลงด้านล่าง หันปลายริบบิ้นขึ้นด้านบนแบบนี้จ้า จากนั้นทำการสอดใต้ฐานจ้า พอดึงแล้วแล้วก็ให้เราบีบให้เป็นรอยแบบนี้จ้า พลิกริบบิ้นลงด้านล่าง หันปลายขึ้นด้านบน จากนั้นก็ทำการสอดได้เลยจ้า สอดแล้วก็ให้เราบีบให้เป็นรอยแบบนี้จ้า หันปลายริบบิ้นลงด้านล่างเด้อจ้า จากนั้นก็หันปลายริบบิ้นขึ้นด้านบนทำการสอดเลยจ้า พอสอดแล้วก็ทำการบีบจ้า กีบที่ได้ก็สิเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ จากนั้นเราสิมาขึ้นเกสรใส่ริบบิ้นทับกันทั้งเบิดทั้งสี่เส้นแบบนี้จ้า ม้วนเกสรมาทางขวาเด้อจ้า บุ๋มก็สิม้วนประมาณหนึ่งรอบจ้า จากนั้นเอาริบบิ้นเส้นแรกออกมาจ้า ดึงไปตรงๆแบบนี้จ้า แล้วก็พลิกกลับเข้าหาเจ้าของเด้อจ้า ทำการสอดได้เลย ดึงไว้พอประมาณจ้า เดี๋ยวเราสิมาจัดระเบียบอีกทีหนึ่ง จับริบบิ้นไปตรงๆแบบนี้จ้า แล้วก็พลิกกลับเข้าหาเจ้าของทำการสอดได้เลยจ้า พลิกริบบิ้นขึ้นไปทางตรงแบบนี้จ้า จากนั้นก็พลิกริบบิ้นกลับเข้าหาเจ้าของก็ทำการสอดเด้อจ้า พลิกริบบิ้นกลับเข้าหาเจ้าของทำการสอดจ้า ค่อยๆดึงบาดนี้จ้าสำหรับกีบนี้เพิ่นก็ย้านเพิ่นหักเนาะจ้าค่อยๆดึงค่อยๆจัดระเบียบไปจ้า ดึงแบบเบามือเด้อจ้า ค่อยๆดึงจ้า ดึงกันไปช้าๆจ้า กีบก็สิได้แบบนี้เด้อจ้า จากนั้นเราสิมาเฮ็ดกีบรอบนอก พลิกริบบิ้นไปทางด้านหลังจ้า แล้วก็พลิกกลับเข้าหาเจ้าของทำการสอด สำหรับกีบนี้ก็สิเป็นสามเหลี่ยมเด้อจ้า ค่อยๆดึงจ้า ค่อยๆจัดไปนำ ก็สิได้สามเหลี่ยมแบบนี้จ้า พลิกริบบิ้นไปทางด้านหลังจ้า แล้วก็พลิกกลับมาด้านหน้าแบบนี้จ้า ทำการสอดใต้กีบเด้อจ้า ใต้กีบเกสรที่เราเฮ็ดไว้จ้า จัดระเบียบไปนำ พลิกริบบิ้นไปทางด้านหลังแบบนี้จ้า แล้วก็พลิกกลับเข้ามาข้างหน้าเนาะจ้าแบบนี้เลย แล้วทำการสอดจ้า พลิกริบบิ้นไปทางด้านหลัง แล้วก็พลิกกลับมาด้านหน้าแบบนี้จ้า ทำการสอดได้เลย การสอดก็คือสอดใต้กีบเกสรที่เราเฮ็ดไว้เด้อจ้า ค่อยๆดึงจัดระเบียบไปนำจ้า นี่คือเสร็จแล้วจ้า จากนั้นบุ๋มก็สิแต่งเนาะจ้า บุ๋มก็สิตัดเป็นสามเหลี่ยมตามลายเลยจ้า กรรไกรที่บุ๋มใช้ก็คือกรรไกรปลายโค้งขนาดห้ามิลเด้อจ้า สำหรับการแต่งก็แล้วแต่ไผสิแต่งจ้า ตามสะดวกได้เลยจ้า นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ขอบคุณทุกการรับชมจ้า